สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากฮอสออนไลน์อีกครั้งนะครับ เกมคู่แรกประจำวันนี้เป็นสั้นท่านเซียนต้านะครับ หมากหงายเจอกับท่านเซียนเก่ง หมากง่วมสีส้มนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ คู่นี้ก็ดูสูสีกันนะครับ ก็เลยบันทึกมาให้ชมนะครับ ดูฝีมือนะครับ ดูจากคะแนนหรือว่าดูจากเหรียญนะครับ เยอะสูสีกันนะครับ น่าจะสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียว <coughs> แลกทิ้งจังหวะนี้ เดินไปสิบสี่หรือสิบหกไม่ได้นะครับ จะโดนสองโอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนท่านเซียนต้าจะเข้าฮอตแล้ว แต่ท่านเซียนเก่งก็จะเข้าเหมือนกันครับ โอ้โห โซเซครับ ตอนนี้ท่านเซียนต้าไม่สามารถเข้าฮอตได้ครับ ถ้าเข้ามาจะโดนจัดการทันที เป็นท่านเซียนเก่งครับ ดูได้เปรียบอยู่
Hmm.
ท่านเซียนต้าตัดสินใจเดินมาอีกตัวมากันไว้ก่อนครับ อืม เข้าฮอตเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้
Hmm.
น่าจะเข้าได้นะ อืม โอ้โห เลือกที่จะให้กินไปหนึ่งตัว สี่ต่อห้าครับ จบเกมครับ เกมแรกเป็นท่านเซียนเก่งนะครับ เป็นฝ่ายกำชัยชนะไปก่อนนะครับ เรามาชมเกมที่สองกันต่อ ผู้เข้าชมก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ ตอนนี้สองคนแล้ว ขึ้นมาสิบหกหรือเปล่า สิบหกน่าจะได้อยู่อ่า ท่านเซนต้าไงครับโอ้โหยอมให้กินฟรีไปหนึ่งตัวครับ แลกกับเปิดทาง แต่ก็เดินได้อีกก้าวหนึ่ง โอ้โหให้กินไปอีกครับ เขาเรียกเส้นครับ ลงทุนเยอะเกินไปครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่ามาดูที่จุดจบโอ้โหให้กินสองครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ยอมแล้วหรือเปล่าครับให้กินสองแบบนี้ โอ้โหกินสองอีกรอบครับ ลงทุนเยอะมากนะครับ แต่ก็น่าจะเอาอยู่หรือเปล่าน่าจะอยู่ครับ ขึ้นมากักตัวนี้ไว้ ตอนอีกสองตัวให้เข้ามุม แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันได้ครับ โอ้โหเลือกไอ้ตัวเดินออกมาครับ แล้วคาฮอต มาพลิกเกมกลับมาเสมอหรือว่า โอ้น่าจะไล่กินแล้วไล่กินไม่ได้ครับไล่กินคืออีกฝ่ายเข้าฮอต แต่ก็ทุ่มทุนสร้างมาครับให้กินสองไปสองรอบเลย มาชมอีกคู่กันครับเป็นท่านเซียนสิทธิ์นะครับเจอท่านเซียนป๊อป ท่านเซียนสิทธิ์หมากง่วมนะครับส่วนท่านเซียนป๊อปหมากหงาย ปุ่มด้านซ้ายมือบางท่านเข้ามาใหม่ยังไม่ทราบนะครับ ที่เป็น คล้ายๆหนังสือหรือว่าคล้ายๆประตูแล้วเป็นลูกศรนั่นคือ ออกจากการดูนะครับเรามาดูเขาเล่นนะครับ แล้วก็ที่เป็นดวงตาแล้วก็ลูกศรสองอันครับ รอบๆคือสลับครับว่าจะให้ใครอยู่บนอยู่ล่างได้นะครับ ส่วนเป็นรูปเด็กน้อยแล้วก็ มีจุกนมแล้วก็กากบาทอยู่นั้นคือเราสามารถส่งติ๊กเกอร์หากันได้นะครับ อันที่เป็นสมุดแล้วก็เป็นดินสอคือ เราสามารถบันทึกไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนเป็นรูปกล้องคือ เราไว้แคปหน้าจออะไรประมาณนี้นะครับ อันที่เป็น วี เอส เป็นรูปคนสองคนนะครับ คือ ดูสถิตินะครับว่าคู่นี้เจอกันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถดูคะแนนของทั้งคู่ได้นะครับ คะแนนของแต่ละคนกดที่รูปหรือว่าชื่อ ของผู้เล่นนะครับ มันก็จะมีสถิติอยู่ว่า อยู่ คะแนนลำดับประมาณเท่าไหร่อะไร มีคะแนนเท่าไหร่ มีบอกหมดนะครับ เคยสูงสุดเท่าไหร่อะไรเงี้ย เล่นมากี่เกม ชนะกี่เกม แพ้กี่เกม เสมอกี่เกม มีบอก บางคนเคยเจอเราเงี้ย ก็มีสถิติให้ดูนะครับ ว่าเคยเจอเรา เราชนะหรือแพ้หรืออะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ มีบอกหมดนะครับ ถือว่า แจ่มเลยครับ เกมนี้ เรามาดูเกมกันเลย ดูเกมดีกว่าครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย หาจะโม้เรื่องอื่นอยู่ กินไปกินสอง กินสองมากินสองกลับ แม่เฉียบคมครับ จบเกม เป็นท่านเซียนป๊อปนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปในเกมแรกคู่นี้นะครับ เรามาชมเกมที่สองกันต่อ ปล่อยให้กินไปครับ อืม ให้กินสองครับ แล้วกินสองกับจังหวะนี้ โอ้โห สวยงาม ขึ้นสิบห้าครับ เพื่อที่ ให้เขาเข้าฮอตยังไม่ได้ครับ ถ้าเข้าสามสองขึ้นยี่สิบหก จัดการได้ เป็นท่านเซียนป๊อปครับ ได้เปรียบครับ ท่านเซียนสิทธิ์ลงทุนไปเมื่อกี้ เหมือนลงทุนแบบขาดทุนนะครับเมื่อกี้ เข้าหมายเลขสิบเข้ากลางเลยไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่รีบ บีบให้เข้ามุมให้หมดครับ ถ้าเข้าสิบเก้าโดนแย่สอง ถ้าเข้าฮอต มาสามสองโดนสองเหมือนกันครับอ่า เลือกทางไหนก็ไม่รอดครับ เอาไงครับเกมนี้สำหรับท่านเซียนสิทธิ์ แก้ไม่ได้ละ กดยอมไปนะครับ มาชมมีคู่กันครับเป็นคู่สุดท้ายประจำวันนี้แล้วเป็นท่านเซียนไทยเจอกับท่านเซียนเวส ท่านเซียนไทยหมากงายครับส่วนท่านเซียนเวส หมากง่วม สีส้มนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ให้กินไปครับแลกกันไป เข้าสามเอ็ดในกินสองแต่จะโดน สองกลับคือไปจับหมายเลขสี่ถ้าเข้าสามสิบ ปล่อยให้กินไปครับ แย่ยี่สิบสี่ โอ้จบพอดีครับ กินฮอตมาปึ๊บปึ๊บ เป็นท่านเซนเวสนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อนในเกมแรกของคู่นี้นะครับ ท่านเซนเวสนี่ก็สถิติดีนะครับ ดูจากฝีไม้ลายมือ ท่านเซนไทยนี่ก็เหรียญเยอะพอสมควร ดูว่าเกมนี้ท่านเซียนไทยจะสามารถแก้มือได้ไหมครับ โอ้จังหวะนี้แย่สองได้นะครับโอ้เป็น ตาของท่านเซียนไทย ดูผิดนิดหน่อยขออภัยกันด้วยครับ เกมนี้ก็ดูเหมือนว่าท่านเซียนเวสจะได้เปรียบครับ ใช้เวลาคิดน้อยมาก เวลาเหลือตั้งห้าสิบหกวิเลย แม่ไปมาจะหมดทางเดินนะครับท่านเซียนไทยเลย โดนฟรีหนึ่งครับ แล้วก็จะโดนฟรีอีกที ขยับไปไหนไม่ค่อยได้ครับ ปล่อยให้กินครับ แล้วไงต่อขึ้นมาอีกตัว แล้วเขาเอา คนละตัวอีกครับ โอ้โหสูญเสียหมากไปเยอะ เข้าฮอตไม่ได้อีกครับ เข้ามาก็โดนจัดการอีก ทุ่มเทครับ ให้ไปอีกหนึ่งตัวครับ สปิริตครับ สู้จนวินาทีสุดท้าย อืม จับกินปล่อยให้กินสอง โอ้โห กินสองจบเกมครับ